สองมื้อก่อนหน้านั้นลุกนึ่งข้าวบ่ทันใส่บาตร อีแม่จ่มว่าซั่นจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดใหม่จ้า ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4 10 นาทีนะคะทุกคน ก็เลยลุกมานึ่งข้าวเนาะจ้า มื้อนี้เป็นวันพระพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง เดือนดับนะคะ แม่เพิ่นก็สิไปใส่บาตรอยู่วัดจ้า มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวสู่ทุกคนเบิ่งเด้อจ้า สิพามาเฮ็ดของหวานจ้า เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ เมนูนี้ปุ๋ยเฮ็ดไปแล้วรอบหนึ่งเด้อค่ะ ผู้ใดจำได้บ่ นั่นก็คือขนมกล้วยเนาะจ้าทุกคน ขนมกล้วยปิ้งหรือว่าขนมบ้าบิ่นเนาะจ้า บ้าบิ่นกล้วยน้ำว้า มีผู้ใดเคยกินบ่คะ หลังจากที่ปุ๋ยเฮ็ดกินรอบที่แล้วเนาะจ้า อีแม่บอกว่าแซ่บว่าซั่นเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยสิเฮ็ดอีกนะคะ แต่ว่ารอบนี้อุปกรณ์เฮาบ่ครบปานใดจ้าทุกคน ใส่ส่ำมีเด้อจ้า มื้อนี้สิบ่ได้ตวงแป้งอิหยังเลยนะคะทุกคน กะประมาณเอาจ้า รสชาติมันก็สิบ่คือรอบที่แล้วปานใดนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า คันผู้ใดอยากเฮ็ดตามนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยสิขึ้นสูตรไว้ให้ท้ายคลิปเด้อค่ะ อันดับแรกจ้า ปุ๋ยสิเอากล้วยมาขยำให้มันแบบเละแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า ให้มันเป็นสีมุ่นๆ แต่บ่ต้องละเอียดแฮงนะคะ บัดทีนี้สิใส่แป้งมันลงไปจ้า แป้งมันนี่กะว่าประมาณ 200 กรัมเด้อจ้า แล้วก็แป้งข้าวเหนียวจ้า 1 กิโลค่ะ รอบนี้ก็สิใส่แป้งข้าวเหนียวหลายกว่ารอบที่แล้วเนาะจ้า เพราะว่าเน้นปริมาณนะคะ หลายคนกินจ้า ย้านบ่พอกันกินนะคะ บัดทีนี้ก็สิใส่น้ำตาลบักพร้าวที่เหลืออยู่จากรอบที่แล้วเนาะจ้าลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะทุกคน ใส่ไปทั้งเบิดประมาณ 400 กรัมเนาะจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ สิ่งที่ขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่มีกะทิจ้าทุกคน บ่ได้ใส่กะทิกล่องนะคะ รอบนี้ใส่น้ำแทนจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปทั้งเบิดประมาณ 725 ml จ้า บัดทีนี้ก็สิขยำน้ำตาลกับแป้งให้เข้ากันเลยเด้อค่ะทุกคน ขยำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใส่ถุงมือบ่รอดจ้าพี่น้อง ก็เลยถอดออกนะคะ ใส่มือเปล่าแทนค่ะ ขยำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแป้งน้ำตาลละลายเข้ากันดีนะคะทุกคน จนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันพุ้นละจ้า พอได้แบบนี้แล้วก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันแหน่จักหน่อยหนึ่งจ้า หลังจากนั้นเด้อค่ะ ปุ๋ยก็สิใส่กล้วยลงไปเลยนะคะ กล้วยที่เฮาขยำไว้แล้วเนาะจ้า ที่จริงแล้วนะคะ กล้วยเฮาสิใส่หลายกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าปุ๋ยมีอยู่ประมาณ 12 หน่วยนี่ล่ะค่ะ ปุ๋ยก็เลยใส่ลงไปได้แค่นี้นะคะทุกคน บัดทีนี้ก็คนให้เข้ากันเลยจ้า เวลาเฮ็ดของหวานหยังกะซ่างเด้อจ้า สิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือเกลือนะคะทุกคน อย่าลืมใส่เกลือเด็ดขาดค่ะ เวลาที่เฮาใส่เกลือลงไปก็สิเพิ่มความแบบกลมกล่อมให้ขนมของเฮาจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งจ้าทุกคน บัดทีนี้ก็ขยำให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน จนได้ประมาณนี้ค่ะ บัดทีนี้จ้า เฮาก็สิใส่บักพร้าวขูดฝอยแบบนี้เนาะจ้า เสร็จแล้วก็ขยำลงไปเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็สิได้เป็นเนื้อประมาณนี้ค่ะทุกคน เฮาก็สิพักแป้งไว้ 30 นาทีนะคะ อันที่จริงแล้วเฮาควรสิใส่กะทินำเด้อจ้าทุกคน แต่ว่าปุ๋ยบ่มีนะคะ ปุ๋ยก็เลยบ่ใส่จ้า ถ้าเฮาใส่กะทินี่มันสิเพิ่มความมันแล้วก็หอมเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าถึงแม้ว่าสิบ่มีกะทิก็ซ่างจ้า เพราะว่าปุ๋ยใส่บักพร้าวขูดฝอยลงไปนำนะคะ ก็สิมีความมันแหน่อยู่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า ในระหว่างที่เฮาพักแป้งไว้เนาะจ้า ปุ๋ยก็สิ มาเตรียมอันดังไฟไว้เนาะค่ะทุกคน เวลาย่างนะคะ ให้ย่างเป็นไฟอ่อนๆ เด้อจ้า บ่ต้องใส่ถ่านหลายนะคะ พอไฟติดดีแล้ว เฮาก็เอาหม้อมาตั้งเลยนะคะ ถ้าให้หม้อฮ้อนแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า เฮาก็ตักขนมใส่เลยจ้า หม้อที่ปุ๋ยใส่ก็สิเป็นหม้อเทฟลอนเด้อจ้า เวลาที่เฮาย่างขนมมันจั่งสิบ่ติดหม้อนะคะ เว้าง่ายๆ เลยก็คือเฮ็ดคล้ายๆ กับขนมบ้าบิ่นเลยเนาะจ้า บางคนก็สิเอิ้นว่าขนมกล้วยจี่แป้งกรอบเพิ่นว่า แต่ว่าบางคนเขาก็จะเรียกว่าขนมบ้าบิ่นกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะทุกคน เฮาก็สิย่างด้วยไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เหลืองออกน้ำตาลนะคะ ก็สิให้แม่ซิมก่อนจ้ารอบแรกนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง หวานพอดีไหมนะคะ แม่บอกว่าพอดีแซ่บก็ส่ำนี้ละเพิ่นว่านะคะ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบเฮาสิบ่ครบเนาะจ้า เพียงแค่ว่าเฮามีวัตถุดิบหลักๆ นะคะ นั่นก็คือบักพร้าวแล้วก็กล้วยเนาะจ้า เฮาก็สามารถเฮ็ดได้แล้วจ้า กล้วย น้ำตาล แป้งเนาะค่ะทุกคน มะพร้าวนะคะ แค่นี้ก็เฮ็ดได้แล้วจ้า ขนมแบบนี้ก็คือเฮ็ดง่ายนะคะ เมนูขนมอันนี้ก็คือแม่มักแฮงนะคะ แม่บอกว่ามันแซ่บเนาะจ้า มันก็สิหอมนะคะ หอมกล้วย หอมบักพร้าวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เวลาย่างออกมาแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยว่ามันบ่ได้ใส่ใบตองเนาะค่ะทุกคน ขนมอีกอย่างหนึ่ง ขนมข้าวตดหมา ขนมอิหยังจั่งซี้ค่ะ มันก็สิเฮ็ดคล้ายๆ กันนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้ใบตองห่อเนาะ บ่ได้ไปหาใบตอง เฮาก็ย่างบนกระทะแบบนี้เลยนะคะ ง่ายดีคือกันจ้ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยสิมาฉีกให้เบิ่งเลยนะคะ ปุ๋ยย่างเป็นแผ่นใหญ่ๆ แบบนี้ไปเลยจ้ะ มันจะได้เสร็จไวๆ นะคะ รสชาติของขนมเฮาก็คือหวานกำลังดีเลยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อร่อยอยู่นะ แต่ว่าก็แตกต่างจากรอบที่แล้วอยู่จ้ะ ตามคำพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตกมื้อนี้ 80% เนาะจ้ะพี่น้อง ฟ้าแลมาแล้วนะคะ 4 โมงแลงตามเวลาที่มันเว้าเลยนะคะทุกคน มาอีหลีจ้ะ ฟ้าแลเป็นตาย้าน เป็นตาย้านจ้ะ ย่างขนมก็บ่ทันได้แล้วอยู่นะคะ ยังเหลืออีกหลายเติบจ้ะทุกคน ย่างไปเรื่อยๆ เลยค่ะ จนกระทั่งแล้วเนาะจ้ะ รอบนี้ถึงแม้ว่าเฮาเฮ็ดขนมวัตถุดิบเฮาสิบ่ครบ แต่ว่ารสชาติก็แซ่บเติบอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิแตกต่างจากที่เฮาใส่วัตถุดิบตามสูตรเป๊ะๆ เลยนะคะ รอบที่แล้วเฮาใส่ตามสูตรเป๊ะๆ นี่ก็คือแบบว่ามันสิหอมกะทิ หอมบักพร้าว หอมกล้วยเนาะจ้าพี่น้อง มันจะมีความแบบหอมกล้วยมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยสิขึ้นสูตรไว้ให้นะคะ คันผู้ใดอยากเฮ็ดหลายๆ ก็คูณ 2 คูณ 3 ไปเด้อจ้า ในส่วนของปุ๋ยเฮ็ดเต็มกะละมังแบบนี้ก็สิประมาณคูณ 4 จ้าพี่น้อง สูตรนี้ปุ๋ยก็ไปหามาตั้งแต่นำยูทูบนั่นล่ะจ้า ปุ๋ยเฮ็ดแล้วปุ๋ยก็ว่ามันก็แซ่บ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ